การแก้สมการในข้อที่ เก้า และ สิบ ก่อนฟังเฉลยให้ทุกคนลองกดหยุดแล้วทำเองก่อนนะครับ เป็นไงกันครับทำได้ไหมมาดูเฉลยกันครับ ในการสังเกตเช่นเดิมครับ เราก็จะดูที่ตัวส่วนก่อน ซึ่งทั้ง สี่ ก้อนนี้มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ก้อนนี้เป็น หนึ่ง เป็น หนึ่ง และเป็น หนึ่ง ครับ จากนั้นครูก็จะทำส่วนให้เท่ากัน นั่นก็คือคอรนอเท่ากับ สาม ก้อนที่ หนึ่ง เราจะเอาสามไปคูณครับ ก้อนที่ สอง ก็คูณ สาม และก้อนหลังสุดก็คูณ สาม ทั้งเศษและส่วน จากนั้นครับตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันหมดแล้วเราจะตัดส่วนออกนะครับ แล้วก็กระจายสามคูณสามเป็น เก้า เอ็กซ์ ครับ ลบด้วยวงเล็บตรงนี้ต้องระวัง วงเล็บเป็นเก็บไว้ก่อนนะสองคูณสามเป็น หก เอ็กซ์ ลบครับ ตรงนี้ต้องระวังเครื่องหมายลบไปเจอ สี่ เอ็กซ์ เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ ลบไปเจอบวก หก เป็นลบ หก เท่ากับ ห้าคูณสามเป็น สิบห้า จากนั้นทำการยุบ หก เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ กระจายเครื่องหมายลบเข้าไปหามัน ก็จะกลายเป็น เก้า เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ แต่เครื่องหมายลบอันนี้ครับก็ต้องกระจายมาหาลบหกด้วย ลบไปเจอลบก็จะกลายเป็นบวกหก เท่ากับ สิบห้า จากนั้นเอา เก้า เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ครับก็จะเหลือ เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับย้าย หก ไปลบ สิบห้า เหลือ เก้า ครับ x เดียวเท่ากับ เก้า ย้าย เจ็ด ไปหารข้อนี้ตอบเศษ เก้า ส่วน เจ็ด ครับ สำหรับข้อที่ สิบ ครับ ข้อนี้จะดูง่ายกว่าข้อข้างบนลูกเล่นไม่ค่อยเยอะเพราะตัวส่วนอยู่อย่างนี้ครับ สาม สี่ หก คอรนอก็คือ สิบสอง ครับ แสดงว่าเอา สี่ ครับ คูณ สาม ก้อนนี้ทั้งก้อนครับ คูณ สาม เข้าไป สาม คูณ สี่ ก้อนนี้ทั้งก้อนคูณ สี่ เข้าไป หก คูณ สอง ก้อนนี้ทั้งก้อนคูณ สอง เข้าไปครับ ถ้าไม่มีวงเล็บนะนักเรียนต้องระวังให้เติมวงเล็บเข้าไปก่อนนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เราพลาดได้ ตัวส่วนเท่าแล้วเราตัดเลยนะครับ สามคูณสามเป็น เก้า เข้าไปเจอ x เป็นไงครับ เก้า เอ็กซ์ เก้า ไปเจอ หนึ่ง เป็นบวก เก้า ตัวนี้ต้องระวังครับ เอา สองคูณสี่ ได้ แปด แต่ข้างหน้ามีเครื่องหมายลบนะครับ มันคือลบแปดเข้าไปคูณ x ก็จะเป็นลบ แปด เอ็กซ์ ลบแปดเข้าไปเจอลบสอง ลบลบเป็นบวก แปด สอง เป็น สิบหก เท่ากับ สอง ไปคูณ ห้า ก็จะเป็น สิบ เอ็กซ์ สอง ไปคูณลบหนึ่ง ก็จะเป็นลบสอง เป็นไงครับ ย่อเสร็จปุ๊บเหลือนิดเดียวละ ยุบเลยครับ ด้านซ้ายมี เก้า เอ็กซ์ ลบ แปด เอ็กซ์ เหลือ หนึ่ง เอ็กซ์ ส่วนด้านขวามี สิบ เอ็กซ์ เราก็ย้ายไปด้านขวาครับ สิบ เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็จะเหลือ เก้า เอ็กซ์ ส่วนด้านซ้ายมี เก้า บวก สิบหก ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ย้าย สอง มาบวกครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า บวก สอง ได้ ยี่สิบเจ็ด x เดียวก็จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณอยู่กับ x ย้ายไปหาร x ก็จะเท่ากับ สาม เป็นคำตอบของสมการนะครับ ลองฝึกทำทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่งทั้งหมด สิบ ข้อนะ แล้วมันจะทำให้เราแก้สมการได้คล่องขึ้นครับ